สวัสดีค่ะ ดิฉันมารินีหานบุญทรงเป็นทูตพาณิชย์อยู่ที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามค่ะ ภาพรวมของเวียดนามในตอนนี้นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยถึงแม้จะ slow down ลงนะคะ แต่ว่าทางรัฐบาลเขาก็ได้มีการออกมาตรการต่างๆมานะคะ เพื่อที่จะให้ประเทศเขาเนี่ยสามารถที่จะฟันฝ่าแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราภาวะเงินเฟ้อ หรือการความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินดงกับสกุลเงินตราต่างประเทศนะคะ ขณะเดียวกันก็ได้มีการออกมาตรการต่างๆ มาเพื่อจะช่วยเหลือ SME ของทางเวียดนาม ซึ่งได้ปิดกิจการไปหลายบริษัท เนื่องจากเกิดไม่มีความสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจ โดยให้ทางแบงก์พาณิชย์เนี่ยนะคะออกให้กู้นะคะให้สามารถกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ขณะเดียวกันก็ได้มีการส่งเสริมให้มีการลงทุนจากต่างชาติมากขึ้น ในเรื่องของการเป็น FDI หรือ Foreign Direct Investment แล้วก็มีการส่งเสริมแล้วก็ปรับปรุงมาตรการต่างๆ เพื่อให้นักธุรกิจของต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจการค้าการลงทุนในประเทศมากขึ้น มีการปรับปรุงเกี่ยวกับการจดทะเบียนหรือการจัดตั้งบริษัทอะไรต่างๆ อีกมากมาย ก็คิดว่า ในปัจจุบันเนี่ยอนาคตของการทำการค้าการลงทุนของเวียดนามเนี่ยก็ยังสดใสอยู่เป็นตลาดที่น่าจับตาดู แล้วก็เป็นตลาดที่น่าสนใจที่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยจะควร ให้ความสนใจเข้าไปทำการค้าการลงทุนค่ะ ในประเด็นของ Hot Issue ตอนนี้ของเวียดนามนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ทางภาครัฐของเวียดนามเนี่ยได้มีการปรับปรุงมาตรการต่างๆนะคะเพื่อจะเอื้ออำนวยต่อการรักษาเสถียรภาพของ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินดอง แล้วก็ ทำให้เกิดสภาพคล่องทางเศรษฐกิจมากขึ้น แล้วก็มีการส่งเสริมให้มีการค้าการลงทุนจากต่างชาตินะคะขณะเดียวกันก็จะมีรักษาอัตราภาวะเงินเฟ้อเนี่ยให้ได้ระดับ เพื่อจะให้เกิดความสภาพคล่องเกี่ยวกับทางด้านการค้าการลงทุน แล้วก็ให้นักธุรกิจเข้ามาทำการค้าขาย ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ถ้ามามุมมองของประชาชนของเวียดนามเนี่ยต่อ สินค้าของประเทศไทยเนี่ย จะเห็นว่าตอนนี้ สินค้าของประเทศไทยเนี่ยเป็นสินค้าที่ชื่นชอบของประชาชนเวียดนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสินค้าที่เป็นประเภทสินค้าไลฟ์สไตล์เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเวียดนามในส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่เหมือนกับของบ้านเราบ้านเราเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเป็น ผู้ที่สูงวัยแล้วก็เริ่มลงมาสู่วัย60 ลงมา แต่ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ของเวียดนามเนี่ยประมาณ80%ถึง90%เนี่ยเป็นคนหนุ่มสาว ซึ่งจะเป็นมีลักษณะเป็นในลักษณะที่ชอบจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ชอบผลิตภัณฑ์ชอบนวัตสิ่งใหม่ๆ ต่างๆ ตามแฟชั่น เพราะฉะนั้น ใน sector อันนี้ก็ ผู้ประกอบการไทยก็สามารถที่จะดีไซน์หรือว่าปรับปรุงรูปแบบของสินค้าอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะเข้ามา ขยายตลาดในของประเทศเวียดนามได้นะคะ ขณะเดียวกันถ้ามามุมมองถ้าเราไม่มองในลักษณะของเป็น นักธุรกิจ เรามามองในลักษณะของการเป็นธุรกิจที่จะเข้ามาในของประเทศเวียดนาม ก็จะเห็นว่าธุรกิจในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญ และก็เป็นธุรกิจที่ มีศักยภาพมากที่สุดในบรรดาธุรกิจทั้งหมด เพราะว่าประชาชนของประเทศเวียดนามส่วนใหญ่ที่นิยมสินค้าไทย จะเห็นได้จากเวลาที่เราจัดงานแฟร์ Thailand Trade Fair ต่างๆนี่นะคะ จะมีนักธุรกิจไทยเนี่ย นำธุรกิจนำสินค้าต่างๆเนี่ยมาจากเมืองไทย แล้วก็นักธุรกิจไทยที่อยู่ในเวียดนามที่ผลิตเนี่ยนะคะ ก็จะเอาสินค้าเข้ามาขาย แล้วก็มีการทำเจรจาธุรกิจ ก็จะปรากฏว่าก็จะมีนักธุรกิจมีพวกผู้บริโภคของนักเวียดนามเนี่ยนะคะหลายระดับเลยค่ะที่จะเข้ามาซื้อโดยสินค้าของประเทศไทย นอกจากนี้ถ้าเรามามองในเรื่องของสินค้าในเรื่องของอาหาร สินค้าอาหารเนี่ยคนเวียดนามส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเขาจะชอบสินค้าชอบบริโภคอาหารไทยเป็นจำนวนมาก เพราะว่าอาหารไทยเนี่ยเขาบอกว่ามีรสชาติอร่อย แล้วก็มีการเครื่องปรุง ซึ่งพวกนี้เขาจะชอบเกี่ยวกับเรื่อง พวกสินค้าที่มีเครื่องเทศ ที่แบบมีเครื่องเทศที่ผลิตออกมาจากธรรมชาตินะคะ นอกจากนี้นะคะถ้าเรามาดูในเรื่องของ มุมมองอีกเรื่องของที่เป็นฮอตๆอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็จะเห็นว่าเราเนี่ยทางเวียดนามและไทยเนี่ยมีความร่วมมือกันในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นภาคราชการหรือภาครัฐ หรือภาคเอกชน ในภาครัฐเนี่ยนะคะก็ได้มีความตกลงร่วมกันนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำยุทธศาสตร์ ร่วมกันที่จะส่งเสริมความร่วมมือทางด้านทั้งการเมืองการค้าการลงทุน แล้วก็การท่องเที่ยว และก็การศึกษาวัฒนธรรม ในขณะเดียวกันภาคเอกชน ก็จะมีความร่วมมือในการจัด ทำความตกลงที่เรียกว่า Business Council ซึ่งทางภาคเอกชนเขาก็จะมีการจัดประชุมกัน เพื่อจะหาความร่วมมือใน sector ต่างๆด้วยกันนะคะ สินค้าที่ไทยมีโอกาสมากที่สุดเนี่ยนะคะก็คือสินค้าประเภทอุปโภคบริโภคนะคะเพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย ทางเวียดนามถือว่าของสินค้าไทยเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็อร่อยแล้วก็รสชาติดีนะคะถูกรสนิยมของทางคนเวียดนามจะเห็นได้ว่าในบรรดาสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหลายเนี่ยเวลาถ้านำมาขายในทางเวียดนามเนี่ยนะคะในเวลาเราจัดงานแฟร์เนี่ยจะขายได้หมดในเวลาที่รวดเร็วนะคะขณะนอกจากนี้ก็ยังมีสินค้าประเภทอาหารนะคะอาหารเนี่ยคนเวียดนามส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบอาหารไทยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยไปถามคนเวียดนามคนไหนก็จะชอบอาหารต้มยำกุ้งแล้วก็ผัดไทยนะคะซึ่งเป็นอาหารที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อแล้วก็ชอบมากแล้วเขาก็ยังอยากที่จะให้มีการแบบเปิดคอร์สในการสอนทำอาหารที่ประเทศของเขาด้วยนะคะนอกจากนี้ก็จะมีสินค้าประเภทไลฟ์สไตล์ต่างๆที่สินค้าแฟชั่นถึงแม้เวียดนามเนี่ยนะคะจะมี อุตสาหกรรมสิ่งทอรองเท้าไลฟ์สไตล์ gift shop ต่างๆแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเวียดนามก็คนส่วนใหญ่ผู้บริโภคก็จะคิดว่าประเทศไทยเนี่ยดีไซน์เก่งสวยแล้วก็สินค้าคงทนมีคุณภาพแล้วก็ทันสมัยเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการของไทยเนี่ยก็จะมีโอกาสใน sector นี้ นอกจากนี้เนี่ยถ้าจะเป็นมองในมุมมองของสินค้าอุตสาหกรรมทั่วๆไปสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยนะคะก็คิดว่าสินค้าอุตสาหกรรมทั่วๆไปก็มีคุณภาพเนื่องจากการประกอบธุรกิจของประเทศไทยในการผลิตสินค้าเนี่ยเราจะคำนึงถึงในเรื่องของ Green Product และก็รักษาสิ่งแวดล้อมซึ่งอันนี้ก็จะตรงกับ concept ของภาครัฐของทางเวียดนามซึ่งให้ความสำคัญต่อการ ผลิตสินค้าที่ให้ได้คุณภาพแบบเป็น Green Product แล้วก็รักษาสภาพแวดล้อมเพราะนั่นหมายถึงว่าเมื่อสินค้ามีคุณภาพได้คุณภาพราคาสินค้าก็ย่อมสูงเขาก็สามารถที่จะขายภายในประเทศได้ราคาที่ดีขณะเดียวกันเมื่อส่งออกก็จะทำให้สินค้าของเขาเนี่ยสามารถส่งออกไปยังภูมิภาคต่างๆได้ซึ่งภูมิภาคเหล่านั้นก็จะมีกฎระเบียบอะไรต่างๆซึ่งก็จะอยู่ในมาตรฐานที่ทางสินค้าเวียดนามเนี่ยสามารถส่งออกไปได้ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคของสินค้าไทยในตลาดเวียดนามเนี่ยนะคะเราต้องมองในลักษณะสองมุมมองนะคะเราต้องมองในลักษณะคือประเทศเวียดนามเนี่ยจะเป็นทั้งประเทศที่เป็นคู่ค้าของเราและก็เป็นคู่แข่งของเรานะคะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศทั้งคู่ค้าและคู่แข่ง และตัวเราล่ะในตัวเราที่จะเข้ามาสู่ทำการค้าในประเทศเวียดนามเราต้องดูว่าเรามีศักยภาพของเราเนี่ยมีศักยภาพที่จะ ไปผลิตสินค้าอะไรหรือจะเข้ามาทำธุรกิจใน sector ไหนนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเรามีศักยภาพเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ก่อนที่จะทำธุรกิจในเวียดนามเราต้องเข้ามาดูว่าเราควรที่จะ ทำวิจัยตลาดนะคะถ้าในกรณีที่สินค้าเราเป็นสินค้าใหม่ๆเนี่ยเราควรจะเข้ามาทำตลาดให้เขารู้จักสินค้าเราก่อนแล้วก็ให้มี Market Share ในตลาดบ้างนิดหน่อยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในการทำธุรกิจทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่จะต้องระวังที่สุดก็คือเราจะต้องมีการคำนึงถึงในเรื่องกฎระเบียบของสินค้าตัวในตัวนั้นๆนะคะว่ามีกฎระเบียบอะไรบ้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดและจำเป็นที่สุดเราควรที่จะมีบริษัทนักกฎเป็นบริษัทกฎหมายเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของเราและยิ่งอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่เราจะมาจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเราก็ควรที่จะให้ทางบริษัทที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายเราเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเราอย่าไปทำโดยตัวเราเองเราอย่าไปคิดว่าอันนี้ง่ายๆแล้วแค่เซ็นสัญญาออกมาแล้วก็สามารถจัดตั้งรายละเอียดเพราะว่า เอกสารต่างๆของเวียดนามส่วนใหญ่จะเป็นภาษาท้องถิ่นจะเป็นภาษาเวียดนามมันยากแก่การที่เราจะเข้าใจในลึกซึ้งและยิ่งเป็นภาษากฎหมายแล้วเราจำเป็นอย่างยิ่งต้องพึ่งทางบริษัทกฎหมาย เพราะฉะนั้น รายละเอียดปลีกย่อยเหล่านี้นะคะก็คิดว่าทางผู้ประกอบการจะต้องคำนึงถึงตัวนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ต้องเมื่อเวลาทำธุรกิจก็ต้องคำนึงถึงว่าเมื่อเรามาทำธุรกิจแล้วเนี่ย ใครสินค้าตัวไหนคือสินค้าที่เราจะผลิตเมื่อผลิตแล้วเราจะผลิตให้ใคร ผลิตแล้วนะคะเราจะมี channel of distribution ในการจำหน่ายสินค้ายังไง ขณะเดียวกันเราก็ต้องคำนึงถึงเมื่อได้รายได้มาแล้วเนี่ย term of payment จะต้องเป็นยังไง แล้วก็การทำไอ้ transaction ของเงินที่จะนำกำไรกลับสู่ประเทศนี้เป็นยังไง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องคำนึงถึงโดยภาพองค์รวมหมดเลยค่ะ ตอนนี้ธุรกิจที่เข้าไปทำในตลาดในประเทศเวียดนามแล้วนะคะ ก็ต้องมองเป็นลักษณะแบบว่าเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มของธุรกิจขนาดใหญ่ที่เข้ามาทำการค้าและการลงทุนในประเทศไทยแล้วนะคะ โดยเช่นอย่างเช่น เป็นกลุ่มธุรกิจของ CP ซึ่งเข้ามาลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวกับทางด้านเกษตรนะคะ แล้วก็ทางด้านปศุสัตว์ และทางด้านประมงนะคะ ก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับมาทำเพาะฟาร์มเพาะเลี้ยงกุ้งนะคะ แล้วก็เลี้ยงไก่ แล้วก็มีเลี้ยงปลานะคะ แล้วอีกธุรกิจหนึ่งเนี่ย ถ้ามองในธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรม ก็จะเห็นว่าบริษัท SCG นะคะ ก็ได้เข้ามาแล้ว บริษัท SCG ก็เข้ามาในธุรกิจที่เกี่ยวกับการทำกระเบื้องฟลอร่านะคะ ในปูกระเบื้องปูหลังคา กระเบื้องปูพื้นนะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างและสุขภัณฑ์ต่างๆ ในห้องน้ำแล้วก็มีท่อเหล็กท่อ PVC สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นธุรกิจอันใหญ่ ซึ่งบริษัทนักธุรกิจไทยเนี่ยเข้ามาลงทุน และในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็จะมีบริษัทสหพัฒน์นะคะเข้ามาในเรื่องของ sector ของพวกสินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็บริยุเกอร์ก็กำลังจะเข้ามาอีกด้วยนะคะสำหรับสินค้าพวกเครื่องอุตสาหกรรมทางเครื่องดื่มตอนนี้ก็มีเข้ามาบ้างแล้วนะคะ ก็เข้ามาทำสำรวจตลาดทำอะไรอย่างทุกอย่าง ขณะเดียวกันถ้ามองในแง่ของ SME SME ของประเทศไทยเราเนี่ยเข้ามาอยู่เนืองๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทอะไรก็ตาม แต่ก็จะเข้ามาในลักษณะที่จะไม่ มาลงทุนสร้างโรงงาน แต่จะมาในลักษณะที่ทำเป็น trading company หรือเป็นทำเป็นลักษณะที่เป็น distributor center แบบซื้อมาขายไปหรือมาให้บริการหลังการขายแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าทั่ว ๆ ไปที่คิดว่ามี potential ในของ SME ก็น่าจะเป็นสินค้าพวกไลฟ์สไตล์นะคะ สินค้าพวกเครื่องสำอาง พวกสปานะคะ และพวกเกี่ยวกับความงามทั้งหลายค่ะ ที่นี่เขานิยมมาก จะเห็นได้จากว่าก็ที่วุฒิศักดิ์คลินิกก็ได้เข้ามาที่เวียดนามแล้วได้ไปเปิดสาขาครั้งที่ 1 ครั้งแหล่งที่ 1 และปัจจุบันเนี่ยก็ได้ขยายสาขาอีกไปอีก เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้ก็เปิดสาขาที่ 2 ที่ 3 แล้วต้องหลายแห่งและในอนาคตก็ มีโครงการที่จะไปเปิดตามต่างจังหวัดอีกอะค่ะ